สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Mobile Training เรากำลังพูดถึงการเป็นนักพูดที่ดีจะต้องจุดจุดจุด ใครที่ยังไม่เคยได้ฟัง อี พี ไหนก็ไปฟังดูนะครับ ใครที่ฟัง อี พี ไหนแล้ว ยังเกิดข้อซักถาม ยังเกิดข้อข้องใจที่อยากจะสอบถามก็ inbox เข้ามาถามได้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow ด้วยนะครับ เราจะได้มีเนื้อหาสาระดีๆมาบอกด้วย การเป็นนักพูดดีๆจะต้องมีความสุขที่ได้พูดครับ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดการพูดก็หมายความว่านักพูดที่ดี จะต้องเป็นนักพูดที่เวลาจะพูดและมีความสุขในการพูด ถ้าจำเป็นต้องพูด ไม่อยากพูด ต้องพูดเพราะหน้าที่มักจะเป็นนักพูดที่ไม่ดีครับ นักพูดที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะทุกคนเขาอยากจะพูดกับทหารของเขา เขาอยากจะพูดกับบุคลากรของเขา เขาอยากจะพูดกับลูกน้องของเขา เขาอยากจะพูดกับคนในกลุ่มกลุ่มนั้น คำว่าอยากพูด มันจะทำให้เกิดความสุขในการพูด เมื่อมีความสุขในการพูด มันก็เกิดสมาธิที่ดี เมื่อเกิดสมาธิที่ดี มันจะทำให้หัวสมองแล่นหมดเลยครับ และจะมีแต่ข้อความดีๆออกมา จะมีแต่เรื่องราวดีๆออกมา แล้วก็จะทำให้การพูดนั้นมีคุณภาพสูง ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันจะทำให้คนฟังน่ะมีความสุขที่ได้ฟังด้วย เพราะว่าคนพูดน่ะพูดด้วยอารมณ์ที่มีความสุข เมื่อมีความสุขแล้ว หน้าตามันจะอิ่มเอิบ หน้าตาจะอิ่มเอมครับ มันก็ไม่ถึงกับยิ้มตลอดเวลาหรอก แต่ว่าหน้าตามันมีความสุข มันสุขใจอยู่ข้างในอะฮะ มันก็เลยทำให้น้ำเสียงที่ปล่อยไปก็เป็นความตั้งใจที่อยากให้คนฟังได้ประโยชน์ ข้อความที่พูดออกไปสติปัญญาสมองมันก็จะกลั่นออกมา แล้วก็ส่งมาแต่ข้อความที่คมๆ ข้อความที่ดีๆ และก็มีประโยชน์ทั้งสิ้น ดังนั้นจะไปพูดอะไรกับใครที่ไหนเมื่อไหร่ก็ตาม จะอยากพูดหรือไม่อยากพูดนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบ จะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย จะเบื่อหรือไม่เบื่ออะไรก็ตาม เมื่อจะเป็นนักพูดที่ดี และจะต้องพูดอะไรกับใครเมื่อไหร่ จะต้องอยากพูดทุกครั้งทุกที่ทุกสถานการณ์ครับ แล้วเราจะเป็นนักพูดที่ดีอย่างมีคุณภาพแน่นอนครับ